ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ Odin Thailand นะครับ ได้นำเหรียญเช่นเคยนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นำมาศึกษานะครับ ศึกษากันนะครับ ดูแท้ดูเก๊เป็นยังไงนะครับ พร้อมประวัติประปราย นะครับ ในการ เช่าในการศึกษากัน นะครับ เหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญที่เขาเรียกออกวัดรวกเนี่ย เพราะว่าเป็นเหรียญที่ออกนอกพื้นที่หรือว่าออกนอกวัดนั่นเองนะครับ หลวงพ่อนั้นมีความเมตตานะครับ ออกให้กับวัดรวกนะครับ มีงาน เป็นออกให้วัดรวก เพราะว่าวัดรวกน่าจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ข้อมูลคงไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า แน่นอนครับ เป็นพิธีใหญ่แน่นอนนะครับ มีหลวงปู่สุดปุโตะเนี่ยแน่นอนครับ สมาธรรมสาธมิกยังไงก็มีหลวงปู่โตะแน่นอนนะครับ เป็นการปลุกเสกเหรียญนี้ด้วย แล้วก็มีด้วยกันหลายเนื้อนะครับ ก็มีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อขาปิ่นโต นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำ พวกนี้จะเป็นเนื้อ ทำสร้างทั้งหมดอ่ะสี่เนื้อนะครับ เนื้อพิเศษก็จะมีทั้งหมด สองเนื้อนะครับ แต่สิ่งที่แปลกคือเหรียญ นี้เนี่ยมีเนื้อขาปิ่นโตด้วย นะครับ เนื้อขาปิ่นโตจะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้ออลูมิเนียมนะครับ เบา เบาเหมือนกระดาษเลยนะครับ ผมเคยมีเหรียญ มีเคยมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ เบามากนะครับ แต่ว่า ตัวตรงตัวตัดชัดเจนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีเนื้อทองคำ หายากนะครับ เหรียญที่ ออกเนื้อทองคำเนี่ย เพราะว่าหลวงพ่อสุดเนี่ยจะมีอยู่น้อยรุ่นมากเลยที่ออกเนื้อทองคำนะครับ ก็เป็น สิ่งที่แปลก นะครับ เพราะว่าขนาดปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย เหรียญเสือเผ่นเนี่ยที่รู้จักกันในนามของเสือเผ่นหรือตี๋ใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มีเนื้อทองคำ หรืออาจจะมีก็ได้นะครับ ผมอาจจะไม่รู้ แต่ว่าเล่นก็ ก็พอสมควร ก็ยังไม่เคยเห็น เห็นเต็มที่ก็แค่เนื้อเงินนะครับ ถ้าใครมีแท้ๆนะครับ ก็ ลองส่งมาดูนะครับ เผื่อ นะครับ ไม่ได้เช่าซื้อหากันก็ขอให้ดูเป็นบุญตานะครับ ก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าเนื้อพิเศษเนี่ย จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ เราก็อยากจะได้ครอบครองนะครับ เผื่อว่าใครมีของแท้นะครับ เนื้อทองคำหนึ่งเจ็ดของแท้ก็ อยากจะออกถ้าแท้นะครับ ผมดูแท้ก็ ยอมรับเช่าเลย นะครับ ยอมซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด เป็นเหรียญสอง ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญสองโค้ดกับเหรียญสามโค้ด แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อพิเศษเนี่ยจะมีทั้งหมดสามโค้ดนะครับ โดยเนื้อพิเศษเนี่ยนะครับ จะต่อตัวนะ ตัวนี้นะครับ อยู่ใต้ฐานเสือ หางเสือตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดของเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะต่อโค้ดสอนะครับ สอในวงกลมนะครับ ผมมองเป็นสอ สอในวงกลมนะครับ นะ คนอื่นจะมองเป็นตัวอะไร เพราะว่าผมมอง ผมก็มองไม่ชัด แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโค้ดสอที่ผมเห็นเห็นมานะครับ โค้ดเนี่ยมีอยู่ตรงอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งโค้ดตัวนะนะครับ โค้ดนะตัวเนี้ยครับเป็นการตอกนะครับพอเป็นการตอกเนื้อทองคำนะครับเนื้อพิเศษนะครับก็จะมีตัวนะเนี่ยตอกอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่โค้ดสอเสือนะเป็นตัวนะตัวเดียวกันที่ตอกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จริงๆแล้วอ่ะ เขาเรียกโค้ดแต่จริงๆแล้วเป็นโค้ดในบล็อกนะครับไม่ได้เกิดจากการตอก รู้ได้ไงว่าไม่ได้เกิดจากการตอกเพราะว่า หนึ่งมันไม่มีร่องรอยการตอก หนึ่งอย่างสองหลายเหรียญเอาหลายเหรียญเอาหลายๆเหรียญมาดูนะครับมาเทียบเคียงกัน อยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลยนะครับแล้วไม่มีการรอยแล้วไม่มีรอยตอกคนจะตอกเหรียญได้ ต้องมีผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ แรงไม่เท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะแน่นอนนะครับอันนี้อาจจะมีเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาขึ้นหน้าขึ้นหลังอันนี้ไม่แปลกเพราะว่าคนตอกนะครับแต่ถ้าถ้าคนตอกได้เป๊ะขนาดนี้เนี่ยเป็นแบบทุกเหรียญเนี่ยนะครับโอ้โหโคตรเก่งนะครับยากอันนี้ถือว่าเป็นโค้ดในบล็อกนะครับฉะนั้นโค้ดตอกเนี่ยถ้าเป็นเหรียญสามโค้ดของเนื้อทองแดงจะเป็นตอกตัวนี้ก็ตอกตัวนี้นะครับ แล้ว <coughs> ถ้า เหรียญสองโค้ดนะครับก็จะมีโค้ดตัวนี้นะครับหนึ่งตัวกับโค้ดตัวนี้หนึ่งตัวตรงนี้จะไม่มีนะครับในในส่วนของเนื้อทองแดงนะครับส่วนของเนื้อทองคำเนื้อพิเศษนะครับก็จะมีทั้งหมดสามโค้ดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ตัวตัดทั้งสามตัวทั้งทั้งเนื้อทั้งหมดเนี่ยนะครับเหมือนกันหมดเลย นะครับเล่นง่ายเหรียญรุ่นนี้เล่นง่าย การแกะบล็อกเป็นการแกะบล็อกที่ดี นะครับเพราะว่าสร้างในกรุงเทพนะครับการแกะบล็อกนะครับช่างมีความชำนาญนะครับโรงงานมีความชำนาญ นะครับตัวตัดดีถือว่า ตัวตัดใช้ได้เลยนะครับ ไม่เป็นแบบ โรงงานทั่วไปที่ตามมีตามเกิดถ้าเป็นวัดสร้างเองนะครับของในส่วนของวัดกาหลงถ้าสร้างเองนะครับก็จะรูปแบบก็จะก็สวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไหร่ นะครับ มาเรามาดูกันนะครับเรามาดู รายละเอียดนะครับของเหรียญก่อน นะครับ นี่ครับ ผิวเหรียญ นะครับ เหรียญตึง เหรียญจะต้องตึงและคม นะครับ นี่ครับเหรียญจะต้องตึงและคม นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นโค้ดในตัวเนี่ยเพราะว่าเห็นไหมครับร่องรอยการตอกไม่มี ต่างจากนี่ครับแบบนี้จะเป็นร่องรอยการตอกมากกว่า นะครับ เห็นไหมอันนี้ชัดเจนนะครับเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเพราะเป็นการตอก อย่างนี้ไม่ใช่โค้ดตอกดูให้เป็นนะครับโค้ดตอกกับโค้ดไม่ตอกเป็นยังไง นะครับเราจะได้ไม่พลาดอย่างเหรียญรุ่นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเป็นเหรียญตอกทั้งสามโค้ดเนี่ย เราเรามีโอกาสที่เราจะทิ้งเหรียญนี้ไปโดยปริยายเพราะว่า มันมีอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ มันมีตัวเนี้ยนะครับที่ไม่ได้ตอกนะครับจะตอกตัวนี้ กับตัวณเท่านั้นนะครับ นี่ครับเส้นสายรายละเอียดนะครับหลวงพ่อนะครับหางเสือ นะครับ นี่ครับเส้น นะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็เนี่ย นะครับข้อคอรหานะครับแขนขีด นะครับ แขนขีดมันเป็นพาดในบล็อกนะครับ ไม่ต้องไปแยกกันนะครับผมเห็นตอนนี้แยกกัน จริงๆแล้วไม่ต้องไปแยกกันหรอกครับราคามันก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกนะครับเพราะเป็นเนื้อทองแดง คืออาจจะเกิดจาก โลหะนะครับเข้าไปอัดตัวอยู่ในบล็อกนะครับ ก็อย่าไปแยกกันเลยนะครับเพราะว่าพระเนี่ย เขาเล่นกันมาแบบไหนก็คุณก็ไปแยกมาตอนหลัง นะครับอันนี้ผมว่าจะไม่ยุ่งกับผมพูดพูดไปงั้นนะครับ ดูหน้านะครับหู นะครับผมชอบให้ท่านดูหูมาก ดูครับดูหูเหรียญให้ดี นะครับเจาะแบบไหนนะครับนี่ครับดูข้างหลัง นี่ครับ เจาะปิ้นน้อยนะครับไม่ได้ปิ้นเยอะนะครับ เหรียญนะเจาะปิ้นน้อยไม่ได้ปิ้นเยอะ นะครับไม่มีการ ซ้อน ห้ามมีการซ้อนแบบการถอดบล็อกนะครับ อย่าให้มีการแบบการถอดบล็อกโดยเด็ดขาดนะครับข้างหลังจะเป็นยันสาริกา นะครับสาริกานี่ครับ นี่ฮะสาริกา นะครับ เห็นไหมครับตัวยัน ตัวยันจะเป็นลักษณะขรุขระขรุขระขรุขระหมดเลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นแบบแกะกดนะครับไม่ได้เป็นแบบแกะสด นี่ครับ ถ้าอย่างเงี้ยจะดูง่าย นะครับเหรียญน่าจะดูง่ายเพราะว่าขนาดในตัวหนังสือมันขนาดเป็นแบบแกะกดนะครับเหรียญยังคมนะครับถ้าถอดบล็อกคือเบลอร์เลย นะครับมันจะเป็นตัวหนังสือเหมือนตัวหนังสือเขียนเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบ เนี่ยครับเป็นแบบปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มในตัวของยันในตัวของหนังสือ นะครับ นี่ครับ สาริกา สิ่งสำคัญนะครับ การดูพระนะครับอย่าให้มีการถอดบล็อกผมบอกแล้วว่าการถอดบล็อกที่หู การถอดบล็อกถอดบล็อกที่ตัวเหรียญจากเหรียญแท้มาสู่เหรียญเก๊ หูทำยากที่สุด นะครับเพราะต้องมีการแต่งใหม่ นะครับ ถอดหน้าถอดหลังถอดได้แต่ถอดหูอะยังไงก็ถอดไม่ได้ นะครับเพราะหูมันมีมิตินะครับกดไปเนื้อปิ้นไปมาต้องมานั่งเจาะนั่งแต่งยังไงก็ไม่เหมือนครับ นะฮะ อ่าแล้วเรามาดูขอบกันนะครับ จริงๆแล้วผมสอน สามนาทีเนี่ยดูเป็นทั่วประเทศแล้วนะครับ เหรียญเนี่ยดูง่าย นี่ครับตัวตัดผมอยากให้ดูธรรมชาติก่อน ธรรมชาติของเหรียญก่อนนะครับนี่ตัวตัดครับเป็นตัดฉีก นะครับ นี่ครับเข้าตำรานะครับเข้าตำราแบบสมัยก่อน สมัยของยุคพระประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมตัดนะครับจะเป็นซี่ถี่เล็กถี่ใหญ่ นะครับจะไม่เป็นเหมือนสมัยปัจจุบัน นะครับเห็นไหม มีถี่เล็กบ้างถี่ใหญ่บ้างนะครับ ไม่แปลกไม่แปลก นะครับจะไม่แปลก ไม่ค่อยโฟกัสเลย นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกัน นี่ครับ ดูอย่างนี้น่าจะโอเคกว่ามั้ง นี่ครับดูนี่ครับนี่จะโอเคกว่า ไม่ส่องแล้วครับกล้อง นี่ครับเห็นไหมตัวตัดฉีกนะครับตัดงี้ดูง่ายเลยนะครับถ้าเป็นตัวเก๊ก็คือ ก็จะเป็นเรียบไปเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับจุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนนะครับเหรียญนี้ดูง่ายมีจุดจ่ายตังค์ แท้และแน่นอนนะครับหนึ่งอย่างนะครับ ท่านจะเห็น ผมขออนุญาตเรียกว่าเรียกว่าวงเดือนแล้วกันนะครับ เนี่ยพอตะแคงไปเห็นไหม เป็นวงเดือนอยู่ นูนนะครับเป็นนูนนะ นี่ครับสองอย่างหนึ่ง สองนะครับ ดูให้คมไว้ก่อน นะครับเพื่อ ผมสอนไปแล้วตัวเก๊มันทำออกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ ใครจะแคปก็แคปได้นะครับ ผมไม่หวงวิชา นะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะการแกะพาด แกะบล็อกพาดเห็นไหม ปลายเส้นขอบเนี่ยมันมีความคม นี่ฮะ มีความคมอยู่นี่ครับมีความคม มีความคม นะครับแน่นอนนะครับ แล้วก็ นี่ครับที่จริงอ่ะถ้าเห็นข้างหลังแบบเนี้ยนะครับถ้าใครแม่นๆนะ จ่ายตังค์ได้ง่ายๆนะครับดูขอบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับวัดรวกเนี่ยเป็น เห็นไหมมันจะมีเป็นบั้งนะครับบั้งลงไป บั้งลงไป แต่ตัวตัดนะครับลงไปในบั้งด้วยนะครับ พยายามตัดให้เข้ารูปนะฮะบั้ง นี่ครับบั้งนี้หนึ่งอย่างหนึ่งจุดนะครับบั้งนี้นะครับแล้วก็บั้งนี้ นะครับลงเป็นบั้งเลย นะครับ ลงปุ๊บ หัน นี่ครับ ของเก๊นะครับทำไม่ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วลงบ้างเป็นการตัดฉีกถ้าเป็นของเก๊ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการตะไบ ตะไบแต่ง นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยเป็นครับเป็นน้อย นะครับ แต่ฝั่งนี้แน่ๆนะครับและเป็นทุกเหรียญนะครับแบบเนี้ยตรงนี้นะครับสำคัญ นี่ครับจะเป็นบ้างเลยบ้างตัดลงไป นะครับ ถือว่าส่องเห็นไหมเอ่ย นี่ครับเป็นบ้าง นี่ครับเป็นตัวตัด นี่ครับแค่นี้ครับ มีแค่นี้เองวัดรวก จริงสามนาทีก็เสร็จแล้วดูเสร็จแล้วครับ ดูความเป็นธรรมชาติของการตัดฉีกนะครับดูบ้างนะครับดูข้างหลังนะครับคมๆเข้าไปนะครับ เป็นคมๆเข้าไป ยังไงก็แท้นะครับตัวหนังสือนะครับเป็นบล็อก เป็นบล็อกแกะกดนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับไม่มีอะไรมากนะครับจำหน้าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ววัดรวกจะเป็นเกดีจำหน้าไว้จะไป ผมสอนขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าท่านไปจับของเกและหน้าเพี้ยนนะ ผมผิดหวังมากนะครับ อย่างน้อยเราโดนเก๊เนี่ยจากที่ผมสอนแล้วท่านโดนเก๊เนี่ย ก็ขอให้หน้า ตรงพิมพ์หน่อย นะครับขอให้หน้าตรงพิมพ์เพราะว่าสอนเอาเหรียญจริงมาสอนให้ดูนะครับบอกตำหนิของเหรียญแท้เหรียญเก๊เป็นยังไงนะครับของแท้ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยบอกตำหนิของเหรียญเก๊เพราะว่าการเก๊พระอีกร้อยสองร้อยปี มันก็มีใหม่มาเรื่อยๆแต่ของแท้มันมีแค่ Limited Edition สร้าง สองหมื่น เหรียญ สองหมื่น เหรียญมันก็อยู่แค่ สองหมื่น เหรียญนะครับมันจะเป็นไปมากกว่านี้เป็นไปไม่ได้ นะครับ โอเคการดูพระนะครับก็เราก็ต้องมาดูแบบเนี้ยนะครับนั่งสอนนั่งอะไรอย่างเงี้ยครบบ้างไม่ครบบ้างแต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นที่จุดจ่ายตังค์เหรียญไหนที่มีจุดจ่ายตังค์ให้ดูความเป็นธรรมชาติ ของเหรียญนะครับมีเส้นนี้ต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระผงก็ดีให้จำเนื้อเนื้อต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับหูเหรียญก็สำคัญ ผมขอเน้นย้ำว่าการดูพระคุณจะดูพระเก่งนะครับ คุณดูตัวตัดได้ดูยุคตัวตัดได้ ปั๊มกระบอกเป็นยังไง ปั๊มค้างเลื่อยเป็นยังไง นะครับ หูเหรียญ ก็สำคัญ หูเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้อะไรได้หลายอย่างเพราะว่า แพทเทิร์นมันเยอะในหูเหรียญเนี่ย ในช่วงของหูเหรียญเนี่ยแพทเทิร์นมันเยอะมากรายละเอียดเยอะมากของเก๊เนี่ยเก็บงานรายละเอียดไม่ค่อยดี นะครับพระสมัยก่อน เขาถึง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยพระสมัยก่อนเนี่ย เขาตัดหูอะบางคนแทบไม่เช่าพระตัดหูเลย เพราะว่าไม่กล้า เพราะว่าไม่กล้ากลัวโดนวางงานแต่ถ้าคนแม่นแล้วเนี่ย ยังไงเขาก็ไม่กลัวพระตัดหู นะครับ อย่างอย่างอย่างพ่อรอดไปว่าน้ำวนอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนไม่แม่นนะคนก็จะดูหูกัน พอดูหูอ้าวจุดจ่ายตังค์ ที่เขาแม่นๆหายไปซะแล้ว เขาก็ไม่กล้าดูเขาก็ไม่กล้าซื้อ นะครับก็ต้องปล่อยผ่านไปมันทำให้เราเสียโอกาสบางทีเนี่ยพระที่ตัดหูเนี่ยเราก็ควรดูรายละเอียดฝึกมัน มันฝึกฝนตัวเองนะครับให้ดูให้เก่งนะครับอย่างเหรียญเนี่ยนะครับตัวตัดก็ชัดเจนนะครับ ข้างหลังรายละเอียดก็มีเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจะดูในเรื่องของ ตัวยันก็ดีนะครับนี่ครับวงเดือนนี้ก็ดี ขอบตัดก็ดี หูก็ดีก็บอกได้หมดแล้วนะครับว่าพระแท้พระไม่แท้ พระผิวตึงไหมนะครับหน้าใช่หรือเปล่าโค้ดตอกหรือเปล่า นะครับอันเนี้ยเป็นเหรียญพิเศษนะครับที่ผมให้มาเอาให้ดูมาวันเนี้ย ให้ให้มาดูวันเนี้ยนะครับเป็นเหรียญพิเศษก็คือเป็นเหรียญที่สามโค้ดนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยจะมีสองโค้ดก็มีนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ใช่ ให้ผมผมให้ดูสามโค้ดแล้ว สองโค้ดเก๊ไม่ใช่นะครับสามโค้ดก็มีสองโค้ดก็มีของเนื้อพิเศษนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ สอนวัดรวกแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ในส่วนของ สโลแกนของ Odin Thailand นะครับ พระคุณแท้นะครับเงินคุณก็ต้องแท้ นะครับไม่ว่าคุณจะดูพระอะไรก็แล้วแต่คุณเช่าพระ แพงพระถูกนะครับสุดท้ายแล้วพระคุณต้องแท้ ถ้าพระคุณไม่แท้ คุณเสียเงินฟรีนะครับเพราะเงินคุณแท้ไง คุณโดนหลอกคุณโดนหลอกได้เพียงแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้น ถ้าครั้งที่สองครั้งที่สามคุณยังโดนหลอกอีกในเรื่องของการดูพระแท้กลายเป็นเก๊พระเก๊กลายเป็นแท้เนี่ย มันจะทำให้ ต่อไปเนี่ย พระแท้มันจะไม่มีมาตรฐานมันจะไม่เป็นสากล ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณมีอิทธิพลต่อการดูพระขึ้นมา มันจะทำให้วงการเนี้ย เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเช่นไหลหลวงพ่อก็เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนดูแบบนี้เล่นกันแบบนี้แต่พอสุดท้าย ในถิ่นเล่นกันแบบนี้ซื้อขายกันแบบนี้ จบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเอาเราเราดูข้างนอกเราดูแท้แต่ในพื้นที่เนี่ยเขาดูไม่แท้ ถามว่าเราต้องดูเราจะดูในพื้นที่เราจะตามพื้นที่หรือว่าเราจะตามตัวเอง สุดท้ายแล้วนะครับพระ ต้องจบในพื้นที่ พื้นที่เขาซื้อยังไงเขาดูยังไงเขาแยกยังไงนะครับเหมือนหลวงพ่อสุดสมัยก่อนไหนก็พูดแล้วนะครับเหมือนหลวงพ่อสุดสมัยก่อนเนี่ยบล็อก C เนี่ยบล็อกแตกเนี่ย เป็นบล็อกที่มีราคาแพงมาก นะครับถ้าเทียบกับบล็อก A แต่พอคนในพื้นที่เล่นบล็อก A ไม่เล่นบล็อก C คนกรุงเทพก็ต้องหันกลับตาลปัตรนะครับบล็อก C ก็ถูกลงบล็อก A ก็แพงขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่เนี่ย เป็นตัวกำหนดราคาได้ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าเราพระรุ่นไหนพระองค์ไหนเนี่ย นะครับถ้าลูกศิษย์ดีนะครับพระก็จะ มีราคาราคาก็จะไม่ค่อยตก นะครับเพราะว่าจะช่วยกันซื้อหรือว่ามีความศรัทธาแรงนะครับซื้อไว้เก็บไว้ไม่เป็นไรขายไม่ได้ไม่เป็นไรเก็บเอาไว้แต่ถ้าตราบใดถ้า พระเครื่องรุ่นนั้น หลวงพ่อองค์นั้นๆเป็นพุทธพาณิชย์ไป ยังไง พระหลวงพ่อดียังไง ราคามันก็ไม่ไปหรอกครับเพราะว่าเกิดการบังราคากันเกิดขึ้นเกิดการชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นกูต้องได้กำไรเท่านู้นกูต้องได้กำไรเท่านี้ ปัจจุบันนี้วงการพระ หาพระหลุดยากครับ นอกจากพระเดือดร้อนเท่านั้น เป็นพระร้อนเงินอย่างเงี้ยนะครับของหลุดง่าย เราไปพึ่งหวังพระหลุดนะครับปีนึงได้ สิบครั้งนี่ก็บุญแล้วนะครับเอาจริงๆเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะครับต้องค่อยๆประคองกันไป นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ สอนเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับผมสอนถูกสอนผิด ในคลิปไหนท่านบอกผมได้ นะครับคอยแก้ไขกัน ผมไม่ใช่คนที่รอบรู้รอบโลกทั่วจักรวาลไม่ได้ ตั้งตัวเป็นเซียนนะครับตั้งตัวเป็นคนตัวตั้งตัวตีไม่ใช่ผมมาทำคลิปจุดประสงค์ของผมเพื่อให้คนที่ไม่เป็น เพื่อให้คนที่เคยโดนหลอก ไม่โดนหลอกไม่ถูกเป็นเครื่องมือ ผมสงสารนะครับคนที่โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันทำให้หมดกำลังใจ เหมือนเราโดนพาเก้บ่อยๆอย่างเงี้ยครับเราไม่มีตังค์แต่เราอยากเข้าสู่สายอาชีพนี้เนี่ย มันทำให้เรา บั่นทอนจิตใจลูกก็มี เมียก็ต้องเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยง เรา ต้อง ใช้เงินเป็นหลักบางทีเราก็สงสารการโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดนะครับ ผมก็เลยทำคลิปมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นวิทยาทานแนวทางในการดูเท่านั้น ดูมีจุดแจตั้งอย่างงู้นอย่างนี้นะครับในเรื่องของความรู้ที่ท่านต้องขวนขวายเอาเองไปหาประสบการณ์ดาบหน้าผมเป็นด่านแรกที่ท่าน ดู ดูพระแท้ แต่ในเรื่องของประสบการณ์การดูผิวประสบการณ์ของการจ่ายเงินประสบการณ์ของการต่อราคาเปิดราคาขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นประสบการณ์ของท่าน ท่านต้อง ขนขวายหาเอาเองแต่ในเรื่องของการดูพระแท้นะครับในสายหลวงพ่อสุดนะครับ ถ้ารุ่นไหนผมบอกได้ผมทำให้ได้ ผมก็จะบอก เราจะไม่มีการปิดบังกันเกิดขึ้นนะครับ ความรู้ในวันนี้ จะสามารถต่อยอด นะครับทำให้เราเนี่ย เงยตาเงย เงยหน้าอ้าปากได้ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ Odin Thailand สวัสดีครับ